สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำเคาน์เตอร์ปูนด้วยอิฐมวลเบานะคะ ความกว้างความสูงความยาวก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาวัดแทกความสูงก่อนนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ใช้อิฐมวลเบาขนาด ยี่สิบคูณหกสิบเซนติเมตรหนา เจ็ดสิบเซนติเมตรก่อเป็นขาตั้งค่ะ แล้วก็มาวัดความยาว จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปที่พื้น แบบนั้นแหละ โอเค แล้วเราก็มาเริ่มก่อกันเลย โอ้ แล้วผู้ทรงผู้ช่วยไปไหนหมดเนี่ย ทำอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราก็จะมาวัดแทกแล้วแทกอีกนะทุกคนเพื่อความละเอียด โอเค มาเริ่มก่อตรงกลางกันเลย เคาน์เตอร์ยาว สอง เมตร ขาตั้ง สาม ขานะคะ เจาะรูเสียบเหล็กเพื่อยึดผนัง มันจะได้แข็งแรงแข็งแรง เจาะไปทั้งสามรูเลยนะคะ โอเค แล้วก็เสียบเหล็กลงไปแล้วก็เอาค้อนตีตอกตอกตอก จากนั้นก็มาก่อก้อนที่สองไปเลย ก่อขึ้นไปอีก สาม ก้อนครึ่งก็จะได้ความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาเสียบเหล็กเพื่อยึดฝาผนังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ก่อขึ้นไปอีก ตอนนี้ก็ก่อได้สามก้อนแล้ว เหลืออีกครึ่งก้อน อาปาดปูนใส่ลงไป แล้วก็เอาอิฐมวลวางลงไป แล้วก็เอาค้อนตีตอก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  ก่อขาตั้งเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อีกหนึ่งวันนะคะ ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาทำต่อ โอเค หนึ่งวันผ่านไปไวมาก มื้อนี้ก็ไปซื้อแผ่นเคาน์เตอร์มวลเบาสำเร็จรูปมาแล้วนะคะทุกคน ได้แผ่นยาว ยี่สิบ เซนติเมตรหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรมาสองแผ่นค่ะ จากนั้นก็เอามาตัดให้ได้ร้อยเซนติเมตรทั้งสองแผ่นค่ะ โอเคก็มาวัดก่อน ตัดไปเลย ระวังมือด้วยพี่ เป็นห่วง โอเคก็ตัดตัดไปเลย จากนั้นก็มากลับด้านอีกทีนึง มันยังไม่ขาดเลย โอเคก็ตัดไปเลย โอ้ยได้ยินเสียงอันนี้แล้วเสียวแค้วไหม จากนั้นก็ใช้ค้อนตีตอกตอกลงไป เป่าควันออกแน่ เจาะเจาะลงไป กลัวมันจะแตกนะทุกคน ก็ค่อยๆทำ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องมีความระวังแน่นะ หลายเติบอยู่ เพราะข้างในแผ่นมีเสริมเหล็กเส้นสองเส้นด้วยนะทุกคน โอเค ตัดไปตัดไป อ่าอ่าช่วยกันยก มาวางลง โอเค มาตัดต่อเลย อือหือ ตัดยากอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันมีเหล็กด้วยนี่จะให้เบิ่งใกล้ๆเลยทุกคน นี่มีเหล็กด้วยข้างใน โอเค ตัดแล้วแล้วก็มาวางได้สองแผ่นพอดีเลยเด้อ โอเค ยกลงก่อนแป๊บหนึ่ง ช่วยกันยก ช่วยกันยก แล้วเราก็จะมาเจาะรูอีกทีนึงนะทุกคนนี่ เจาะไปเลย เจาะไป หนึ่งรูสองรูสามรูอ่ะสี่รูอีกไหมมีอีกไหมอ่ะอ่ะพอก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจาะใหม่แล้วก็มาปาดปูนก่ออิฐมวลเบาก่อนวางแผ่นเด้อแล้วก็ใช้ค้อนตีไปตอกเหล็กอ่าตอกหน่อยหนึ่งพอเนาะบ่ต้องตอกจำเด้อตอนนี้ก็เจาะรูใส่เหล็กไปได้แล้วสิบรูอ่าอ่ามันคงแข็งแรงแล้วจากนั้นก็เอา แผ่นมาวาง แล้วก็เคาะให้แน่นนะคะ โอเค วางแบบนั้นแหละ แล้วก็เอาค้อนตีตอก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  เอาเจาะรูอีกเทื่อหนึ่ง เจาะรูแผ่นให้มันทะลุไปที่ขาตั้งเลยนะคะเพราะเราจะเอาเหล็กใส่ลงไปก็เจาะลงไปเลยสองรู พอแล้วโอเคแล้วก็ใส่ปูนไปที่รูเจาะนะคะ จากนั้นก็เอาปูน ปาดปาดแล้วก็ตอกเหล็กลงไป เพื่อยึดความแน่นแข็งแรงทนทานนะทุกคน โอเคมาวางแผ่นที่สองกันเลยตอกยึดเหมือนกันทุกขาเด้อนี่ตรงกลางก็เจาะรูเหมือนกัน เจาะลงไปแล้วก็เสียบเหล็กลงไปเอาปูนลงไปก่อนเด้อ นี่เราก็เอาค้อนมาทุบๆตอกตอกตอกลงไปให้ สุดเลยอันสุดท้ายก็เหมือนกันก็ตอกตอกตอกลงไปเลยจากนั้นเราก็มาอุดปูนร่องด้านหลังเด้อค่ะก็อุดลงไปให้เต็มเลยนี่เสร็จแล้วจากนั้นเราก็มาปูกระเบื้องด้านบน ขนาด หกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรเด้อก็เอาปูนสาบสาบลงไปให้เต็มเลย ด้านข้างเราก็มาสาบปูนขัดมันเอาให้เรียบเรียบละเอียดทุกขั้นตอน แล้วก็ใช้อะไรมาตอกตอกลงไปนิดนึง โอเค แล้วก็ใช้เกียงเหล็กขัดมันขัดให้สวยงามขั้นตอนนี้แบบว่าต้องมีความใจเย็นๆแล้วก็ละเอียดละเอียดเนี่ยนะจากนั้นก็เอาฟอยล์มาปัดทำความสะอาดให้มันเรียบรงเรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ยาแนวลงไปเลยใส่ลงไปให้เต็มทุกร่องเลยนะคะทุกคน จากนั้นก็มาใช้กระดาษทรายเบอร์สามขัดผิวปูนก่อนทาน้ำยาเคลือบ ตอนนี้เราก็ทาน้ำยาเคลือบ เงาที่ปูนแล้วค่ะอ่ะก็ทาลงไปทาลงไป แล้วก็ช่วยกันขัดช่วยกันทา มันจะได้ทรงได้เสร็จไวๆโอเคตอนนี้เคาน์เตอร์ปูนของเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน นี่สวยงามมากและก็ทนทานด้วยโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ยสวยงามมาก